อะไรมันก็มีส่วน มันจะเกี่ยวหรอไม่เกี่ยวหรอก
คิวยาวค่ะ รอไก่ยอครูภาพนะคะ โอ้ คล้ายๆนะคะครูคล้ายๆกล้วยทอด <laughs> อาเออ
คล้ายกล้วยน่ะเห็นไหม ขายยังไงให้คือให้เหมือนกล้วยก่อน
นะคะ นี่ อืมเสียงเหลืองทองเลยค่ะ
ขายยังไงให้เหมือนกล้วยก่อน
ครูภาพเอาจริงๆนี่กี่ กี่ กี่ปีแล้วคะ
อู้ถามเป็นปีสามเดือน
กี่เดือนกี่เดือน จริงเหรอคะ
ถามสิเนี่ยเริ่มมันสามเดือน
อ๋อ สามเดือนค่ะคุณผู้ชม
ใช่ แต่ของอร่อยไงคะก็ไปได้เร็วนิดนึงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราใช้ไก่ยอที่มีคุณภาพเนาะ
อ๋อไปได้เร็ว ค่ะ
ครูบอกเลยเป็นไก่ยอเกรด เอ เราไม่ใช่เกรด
เกรดเอ
บีซี นะคือเนื้อ
อืม
แป้งน้อยมากแล้วก็เราใช้น้ำจิ้มซีฟู้ดที่น้ำจิ้มซีฟู้ดใช้มะนาวแท้ด้วยชิ้นแต่ตอนนี้เอามาพันสองร้อย
มะนาว ค่ะ ค่ะ
ถ้าน่าจะ ก็คือ
พันสองร้อยชิ้น
พันสองร้อยชิ้น
อืม ชิ้นใหญ่มากนะคะ สิบบาท อุ๊ย หืม สมคำล่ำลือ อร่อยจริง เดี๋ยวเราไปลองแบบ อ่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะ วันนี้ตั๊กอยู่ตลาดมีนบุรีค่ะ คุณผู้ชมนะคะ วันนี้ตั๊กมาหาร้านไก่ยอของครูภาพค่ะ คุณผู้ชมที่กำลังดังในโซเชียลนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็อยากจะมาชิมนะคะ ว่าความอร่อยของร้านครูภาพเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ว่าคนเนี่ยต่อทงต่อแถวซื้อกันเลยนะคะ ไปเดี๋ยวตั๊กพาไปชมบรรยากาศกันดีกว่าเนาะนี่ คือลูกค้าต่อแถวแล้วนะคุณผู้ชม ตั๊กมาห้าโมงเย็นนะคะ นี่ ต่อแถวแล้วค่ะ ไปเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันค่ะ โอ้โห
อร่อยไหมคะ ได้แล้วเหรอ เขาต่อแถวกัน
นี่ค่ะ ต่อแถว นี่เลยค่ะ คุณผู้ชม ไก่ยอครูภาพนะคะ น้ำจิ้มแซ่บ เออ นะคะ
เสื้อลายค่ะ ใช่ค่ะ ชิ้นละสิบบาทเท่ากันค่ะ
อืม
เสื้อลายค่ะ เอาเลยคะ สี่
ชิ้นละสิบบาท ที่ร้านจะเป็นไก่ยอนะคะ
ทอดสี่ชิ้น
มีแบบนึ่งแล้วก็เป็นแบบทอดค่ะ ทางร้านก็จะตัดๆนะคะ ตอนนี้คิวยาวมากเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ คุณผู้ชม นี่ รักมามาชมวิธีการทอดของร้านค่ะ สองกระทะเลย สีเหลืองทองนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> แบบเงียบๆนะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
อ่า นะคะ
เราก็เพลินไปหมด
เพลิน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 ค่ะ อันนี้เป็น เป็น เป็นน้องเหรอคะ เป็นน้องครูภาพเหรอคะ
พี่
เป็นพี่สาวค่ะคุณผู้ชม อ่า นี่นะคะ
คนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นครูภาพไปหมดแล้วค่ะ
<laughs> <chuckles> อ่า นี่นะคะ อันนี้คือไก่ยอนะคะ ที่ร้านก็คือทำเองหมดเลย อันนี้เปิดร้านกี่โมงถึงกี่โมงอะคะ
คือตั้งร้านแต่สามโมงครึ่งค่ะ แต่ว่ากระทะแรกเนี่ยจะลงได้ประมาณสี่โมง
จ้ะ ค่ะ
ถึงประมาณสองทุ่ม
ถึงประมาณสองทุ่ม
จ้าแต่ว่าไม่เคยอยู่ถึงเลย
ไม่อยู่ถึงเลย เออ นะคะ สักทุ่มเดียวก็พอนะคุณผู้ชมอย่า <chuckles>
กว่าก็ไปแล้ว
โอเคค่ะ หืม อันนี้คือลูกค้าแบบต่อแถวเลยค่ะ
อ่าโทรศัพท์กระทะมีให้พี่นะ
ที่ร้านมีวันหยุดไหมอะคะตอนเนี้ยค่ะ
ไม่หยุดจ้าขายทุกวันจ้า
โอเคค่ะ ผู้ชม อ่า นี่นะคะ อ่า ติดไมค์กันก่อนนะคะ อันนี้เป็นครูภาพเป็นเจ้าของสูตรนะคะ
จ้ะ
ครูภาพตอนนี้มีกี่สาขาแล้วอะ
น่าจะประมาณเกือบยี่สิบแล้วค่ะ
เกือบยี่สิบสาขาแล้วค่ะคุณผู้ชม
ใช่
อยู่ที่ไหนบ้างอะคะ
ตอนนี้คือกำลังทยอยลงเนาะเพราะว่าเพิ่งลงพร้อมๆกันแต่ที่มีที่ที่เริ่มแล้วก็คือบางใหญ่
จ้ะ ค่ะ
ที่ตลาดบางใหญ่ที่ตลาดแบ็คมาร์เก็ตสมุทรสาครสมุทรปราการ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่เอ่อ บางซื่อตลาดบางซ่อนสาขาบางซื่อขายที่ตลาดบางซ่อน
บางซื่ออืม ค่ะ
นะคะแล้วก็ยังมีอยุธยา
อยุธยาใกล้หน่อยคุณผู้ชม
อ่ามีอยุธยามีฉะเชิงเทรา
ค่ะ
กำลังจะไล่ค่ะตอนนี้เดี๋ยวคุณภาพยังไงไปดู
กำลังจะไล่ ตอนนี้ก็ยังรับแฟรนไชส์อยู่ใช่ไหมคะครู
รับค่ะรับแต่ว่ารับแค่พื้นที่ละหนึ่ง
ให้ ให้จังหวัดละหนึ่ง
อ่าถ้าจังหวัดเล็กจังหวัดละหนึ่งถ้าจังหวัดใหญ่ๆเราก็เลือกมาดูดูที่ว่าเขามีตลาดใหญ่ๆจริงๆเพื่อไม่ให้เพื่อให้เขาขายกันได้เราจะไม่ได้รับแต่ละจังหวัดเยอะอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ โอเค โอเคค่ะอืม
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้
เดี๋ยว
ไม่ได้มายืนเองแล้วนะคะคุณภาพ
ไม่ได้ไปยืนเองแล้วใช้พี่
โอเค ใช่พี่แล้วเออ
ใช้พี่แล้วค่ะใช้น้องค่ะ
นี่ค่ะ โอ
อ่า
้
ใช้พี่ใช้น้องค่ะ
เนี่ย ต่อแถวกันตั้งแต่บ่ายสามต่อแถวแบบบ่ายสามอย่างนี้เลย
อย่างนี้ มามาแอบดูเลยใช่ไหม
<laughs> ต่อแถวเลยค่ะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
เออ
เออค่ะ
อืม
คนจงคนจีนก็มากัน
ค่ะคุณจงคนจีนก็นะนักท่องท่องนักท่อง่เที่ยวที่นี่นะคุณผู้ชมเลยนะนี่ค่ะเขาต่อแถวกัน
ค่ะ ใช ใช่ ค่ะค่ะค่ะใช่นักท่องเที่ยวมามาต่อแถวกัน
ค่ะ
เขาแปลกเขานึกว่าขายกล้วยทอด
<laughs> คล้ายๆนะคุณภาพ
ทอดยังไงให้ขายเหมือนกล้วยก่อนอันนี้คนทอดอะผิด
รูปร่างลักษณะคล้ายๆกล้วยทอดคุณผู้ชมไม่ใช่นะ ไก่ยอ
<laughs> ไก่ยอ แต่ลูกค้าบอกว่าเหมือนกล้วยทอดมากแสดงว่าทอดยังไงให้เหมือนกล้วย
เอ อ แล้วก็ส่วนตัวไก่ยอเนี่ยคือ ข มีส่ง ใช่ไหมคะ
มีส่งค่ะ
มีส่งด้วย มีแฟรนไชส์ มีอะไรหลาย ๆอย่าง
ใช่คนที่ไม่ใช่แฟรนไชส์อยากจะซื้อไปขายได้ไหมได้เพราะว่า
ได้ โอเค
เราเข้าใจแต่ว่าอย่าไปขายแข่งกับแฟรนไชส์แล้วกันเขาขายไปหาตลาดลงมันเยอะแยะเลย
จ้ะ จ้ะ อื
สั่งเซตเล็กเซตน้อยไปกำไรก็ตามตามกำลังเราแล้วก็ขอให้ทอดให้เป็นขอให้จัดหน้าร้านให้น่ากินทำสะอาดสะอ้านคุณภาพว่าขายได้ทุกที่นะคะ
ม ค่ะ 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 ค่ะอื ม
ตอนนี้ยอดสั่งค่อนข้างเยอะใครจะสั่งสั่งล่วงหน้านิดนึงโดยเฉพาะช่วงก่อนสงกรานต์
ค่ะ ก่อนสงกรานต์ต้องสั่งล่วงหน้านะครู
ล่วงหน้าล่วงหน้าขอสักสามวันสี่วันได้ยิ่งดี
<chuckles> โอเค
สาขาเองบางทีก็ไม่มีขาย
ค่ะ อันนี้ทอดนานไหมคะครูภาพ
ใช่ไหม อ่าประพัดทอดนานไหมคะ
เจ็ดนาที
เจ็ดนาที
เจ็ดนาที โอเคค่ะโอ้โฮ
อ่า นะ
คล้าย ๆ นะคะครูคล้ายๆกล้วยทอด <laughs>
ขายกล้วยน่ะเห็นไหม ขายยังไงให้คือให้เหมือนกล้วยก่อน
อาเออ นะคะ นี่ อื้อฮือเสียงเหลืองทองเลยค่ะ
ขายยังไงให้เหมือนกล้วยก่อน
ครูภาพเอาจริง ๆ นี่กี่ กี่ กี่ปีแล้วคะ
อู้ถามเป็นปีสามเดือน
กี่เดือน กี่เดือน จริงเหรอคะ?
สามที่เนี่ยเริ่มมันสามเดือน
อ๋อสาม เดือนค่ะคุณผู้ชม
ใช่ แต่ของอร่อยไงคะก็ไปได้เร็วนิดนึงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราใช้ไก่ยอที่มีคุณภาพเนาะ
เออไปได้เร็ว ค่ะ
ครูบอกเลยเป็นไก่ยอเกรด เอ เราไม่ใช่เกรด
เกรดเออืม
บีซี นะคือเนื้อ แป้งน้อยมากแล้วก็เราใช้น้ำจิ้มซีฟู้ดที่น้ำจิ้มซีฟู้ดใช้มะนาวแท้ด้วย
มะนาวแท้
อ่าแล้วก็ผักมีแก้มให้ด้วยขายสิบบาทอ่ะ
ค่ะ สิบ บาทนะคุณผู้ชมคุณภาพขนาดนี้เอ
ต้องมากินนะ เออสิบบาทเองขายสิบบาทเอง
อ สิบ บาทเองค่ะ
จ้ะ ลองดูนะลองดูใครที่มีโอกาสมาค่ะ
อา นี่ก็ลงกันเรื่อย ๆ ค่ะ
เอาเลยลูกเอาเลยตามสบาย
ครูภาพวันนี้เอามากี่ กี่โล กี่ยังไงคะ นับเป็นโลเหรอคะ นับเป็นชิ้นเหรอคะ?
นับเป็นชิ้นดีกว่าเพราะว่าชิ้นเพราะว่าเพราะว่าโลนึงมันได้สามสิบชิ้น
ชิ้นกี่ชิ้น? ค่ะ
แต่ตอนนี้เอามาพันสองร้อย
ค่ะ
ถ้าน่าจะ
แป้งไม่พอใช่ไหม
ก็คือ
พันสองร้อยชิ้น
พันสองร้อยชิ้น
อืม
พันสองร้อยชิ้น
อย่ามาก่อน อ่า อย่ามา อย่ามา สองทุ่ม นะคุณผู้ชม
ไม่ได้กินค่ะ
ไม่ได้กินนะคะบอกไว้ก่อน <chuckles>
ใช่ไม่ได้กินบอกไว้ก่อนจริงๆ
เออไม่ได้ขู่นะคะ
ไก่ยอทอดครับ
เรื่องจริงค่ะเออ
ใช่ค่ะไม่ได้ขู่ค่ะเรื่องจริง
<chuckles>
วันนี้เอามาหนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
โอ้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ
ใช่ไหมหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบนะป้า ประมาณกี่เส้นคะ
เออแปด
กี่เส้นคะ?
แปดสิบแปดสิบคือสี่สิบโล
แปดสิบ อ๋อ คือ สี่สิบโล
แปดสิบคือสี่สิบโลเกือบห้าสิบโลประมาณนั้นเพราะว่าเส้นหนึ่งมันครึ่งกิโลค่ะ
ค่ะ ค่ะ ครูภาพตอนนี้มีเพจแล้วเนาะ เพจครูภาพชื่ออะไรนะคะ?
ไก่ยอครูภาพค่ะ
โอเค
เข้าไปดูไปอัปเดตสาขาที่นั่นแต่เดี๋ยวกำลังจะอัปเดตเรื่อยๆจะคือคือได้เรียนแล้วเปิดแล้วเราถึงจะอัปเดต
อา ค่ะ เดี๋ยวตั๊กขึ้นเพจไว้ที่ใต้คลิปนะคุณผู้ชม
ใช่ใช่ขอบคุณมากเลยค่ะ
ก็ไปติดต่อกันได้เลย ใครที่อยากมีอาชีพ ใครที่ อา นะคะ ง่าย ๆ ขายง่าย
ค่ะ
ๆ ด้วย อยากสั่งไปรับประทานก็ได้นะคะ
มีทั้งแบบนึ่งแบบทอด
เออ แบบนึ่งแบบทอดเลย
ใครไม่อยากกินน้ำมันก็แบบนึ่งใครนั่นก็แต่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้หมดนะคะ
จ้ะ ค่ะ อ๋ออืม
มีผักแก้มไปมีผักแก้มไปค่ะ
นี่ค่ะ ดูใกล้ ๆ ค่ะ ชิ้นใหญ่มากนะคะ สิบ บาท คุณผู้ชมบอกเลยนะ ต้องมาลองนะคะ ใช้เวลาในการทอดประมาณ เจ็ด นาทีนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ ห้าโมง ประมาณหน่อยๆนิดๆ ยี่สิบ นะคะ ลูกค้าเยอะมากๆเลยค่ะ ต่อแถวนะคะ ชิ้นละสิบ น้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บนะคะ คุณผู้ชม นี่ค่ะ มีแบบนึ่งด้วยนะคะ สิบ บาทเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็
จ้าท่านต่อไปค่ะ
ทอดนะคะ
ทอดหกสิบค่ะ
<chuckles> วันนี้ขายสี่คนนะคะ
เหรอ
ทอดสองทำตัด
เอารับ รับผู้ช่วยแล้วใช่ไหม
หน้าร้านสองคน
ขอบคุณค่ะ
น้ำจิ้มโคตรแซ่บค่ะ
เอาทอดเจ็ดสิบหนึ่งสามสิบ
หนึ่งสามสามสามชิ้น
สาขาตรงนี้เป็นสาขาต้นตำรับนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ตอนนี้มีเกือบ ยี่สิบ สาขาแล้วนะ ติดต่อได้ที่เพจไก่ยอครูภาพนะคะ หรือไม่ก็เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก สี่ หนึ่ง เก้า แปด สี่ สอง สอง นะคะ
เอาห้าสองถุง โอ้แป้งมันคงกรอบ
กรอบนะคะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ
วันนี้ย้ายมาสักไกลเลย เดินเดินหา นึกว่าไม่ขาย
ล็อกมันจะไม่คงที่
อ๋อเหรอ
ครับ
เดินหาตั้งนานนึกว่าไม่ขายเลยต้องเดินไล่
แล้วก็ไก่ยอนะคุณผู้ชมอิสลามทานได้นะคะ
ไม่มีล็อกประจำ
นึกว่ามีรถ
แต่จะอยู่แถวนี้ไม่อยู่แถวใน
อยู่แถว
ครับอยู่แถวนอกตลอด
มาค่ะคุณผู้ชมร้านไก่ยอครูภาพนะคะ ไก่ยอค่ะคุณผู้ชมนี่ร้อนๆเลย มาชิมกันค่ะคุณผู้ชม น้ำจิ้ม ราดไปเลยค่ะ ไก่ยอครูภาพชิ้นละสิบบาท ที่ตลาดมีนบุรีนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย นี่ค่ะ ข้างนอกก็จะออกแบบชุบแป้งทอดนะคะกรอบๆข้างนอกนะคะ ข้างในก็จะเป็นไก่ยอค่ะ กรอบกรอบนอกนุ่มในอืมคุณผู้ชมน้ำจิ้มโคตรแซ่บอ่ะ ซีฟู้ดคือแซ่บนัวเลย เปรี้ยวเผ็ดหวานอืมน้ำจิ้มเปรี้ยวน้ำเผ็ดกำลังดีเลย อร่อยแล้วอยากจะบอกว่า ออเดอร์แต่ละคนอ่ะห้าชิ้นหกชิ้นเป็นสิบชิ้นก็มีค่ะ แล้วตอนนี้ครูภาพนะ รับแฟรนไชส์ทั่วประเทศเลยอืมจักว่าอร่อยอร่อยเลยอ่ะดีอืมสมคำล่ำลืออร่อยจริงเดี๋ยวเราไปลองแบบนึ่งนี่ค่ะอันนี้จะเป็นแบบนึ่งนะคะก็ชิ้นละสิบบาทเหมือนกันนะคะที่ร้านเนี่ยขอมีผักมาให้ด้วยนะแบบผักแกล้มนะคะอืมแบบนึ่งน่าจะเด้งน่าดูอืมเห็นไหมหมูยอเอ้ยไก่ยอเขาดีแล้วก็เด้งมากๆอืมยิ่งทานคู่กับผักยิ่งเข้ากันเลยค่ะแต่ว่าไก่ยอแบบนึ่งอ่ะคือเขาจะแบบเด้งเด้งนุ่มนะคะต่างจากทอดทอดก็คือเขาจะชุบแป้งทอดเนาะก็คือจะกรอบข้างนอกนุ่มข้างใน texture ต่างกันนะอร่อยทั้งคู่อืมคุณผู้ชมโคตรดีอ่ะแล้วดูคนต่อคิวดิ ต่อคิวแบบนี้ตั้งแต่บ่ายสามค่ะ อืม คุณผู้ชม อร่อยเด็ดจริงๆนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากมาอุดหนุนร้านครูภาพนะคะ ก็มากันได้เลยครูภาพเนี่ยขายทุกวันเลยนะ ตั้งแต่บ่ายสามโมงถึงสองทุ่มแต่อย่ามาสองทุ่มนะคะ ก็สำหรับ อี พี นี้นะคะ ตักมาที่ ตลาดมีนบุรีนะคะ ที่นี่ก็มีของทานเยอะแยะมากมายเลยมาเที่ยวกันได้นะคะ แม่ค้าที่นี่น่ารักทุกคนนะคะ ก็สำหรับ อี พี นี้นะคะ ตักต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะไปพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ